สวัสดีครับ ผม LITTAN เราก็จะไปตีกับบอส ตีกับบอสอีกละบอสตอนกลางคืน ตอนนี้เราอยู่ที่ กระท่อมอ่ากระท่อมเรียนรู้สู้ศึกนะครับ แต่ที่ที่เราจะไปอ่ะมันตรงตรงตรงนี้ โอเค ไปกันเลย แถวนี้จะมีโทรอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่าล่อไปสู้กับบอสได้ไหมอ่ะ ผมไม่เอาแล้วกัน ผมผมสู้กับบอสอย่างเดียวก็หนักหนาพอแล้ว ไหนอ่ะ เป็นไงมาละ วิ่งตรงนี้เลยเหรอ โอเค จริงเราขี่ม้าสู้ได้นะ ขอบคุณ <laughs> ได้กระดูกยาวๆมา ไม่ค่อยชินกับมันเท่าไหร่ผมไม่ค่อยชินกับมัน ไม่ตายแน่ เออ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  มรณะ โอเคเลือดผมไม่เหลือแล้ว จริง ไล่จริงผมก็ไล่จริงพอ ไม่ถึง ไม่ถึง โอเคโอ้ มัน อะไรนะ มันตีค้างคาวตายเลยได้ขวดยามาเพิ่มขวดหนึ่ง แต่ก็ได้ใช้ทันทีอะไรเนี่ย ไม่จำ ใจเย็น ใจเย็นๆทีเดียวอ้า การหายใจสิการหายใจสู้ ได้อะไรวะจำไม่ได้อ่ะ อ่าดาบเจ็ดเก้า <laughs> เพิ่มพลังป้องกันเมื่อ เอช พี ลดก็คือถ้า เอช พี ผม ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ น่าจะ ยี่สิบ นะ แล้วพลังป้องกันผมจะเพิ่ม ถามว่าผมใส่ไหม เรื่องอะไรผมจะใส่อ่ะ ตีทีเดียวก็ตายแล้ว หมายถึงมันตีผมทีเดียวผมก็ตายแล้วอ่ะ เออ โอเคครับ เดี๋ยวจบกันไว้เท่านี้ในการวิดีโอนี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย
Hey!
เฮ้